โดนัท แล้วก็อะไรครับ ข้าวมันไก่ โอเค นี่เรากินข้าวนอกบ้านนะคะคุณผู้ชม เอาไก่มาใส่ช็อกโกแลต แล้วก็
ประกาศ
นี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กินเลยค่ะ และข้าวด้วยค่ะ ข้าว มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นหรอก วันนี้เราทานข้าวนอกบ้าน ว่ายน้ำไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงเมื่อกี้
ไม่รู้
กี่ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
3 4 โมง
3 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ ไม่มีการหยุดพัก นี่ไงล่ะ โดนัทคำหนึ่ง ข้าวคำหนึ่ง ค่อยๆเคี้ยวนะคะ ให้โชว์มือหน่อยสิ โชว์มือหน่อย เหี่ยว เหี่ยวไปหมด นี่มือเหี่ยวไปหมดเลย เป็นโดนัทของ Krispy Kreme หน้าเนี้ยชอบหน้านี้สุดเลย อร่อย แบบให้แบบจุกๆอ่ะ
อืม แม่เด็กจะชอบเรนโบว์
เออ เฮ้ย แต่มันอร่อยนะ มันไม่ใช่เหมือนเรนโบว์ตามตลาดนัดนะ ไอเรนโบว์เขาอะ
โอ้ยเข้าใจ
อร่อย อื้อหือ พี่น้องหิวนะคะ
อืม
ดูนะคะ นี่เป็นไงคะ เป็นไงคะ
เต็มไม้เต็มมือ
อันไหนอ่ะ อ๋อ ไม่ค่อยชอบ
ก็ไม่ต้องกินไหนสิ กินเลย
กินกับหนัง กิน นี่ไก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 ่
น้องคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่1 ขวบนะคะ น้องคนนี้ เป็นไงคะ เหนื่อยนะ อร่อย กินคำใหญ่เลยนะครับ เอาจิ้มช็อกโกแลต เอาไก่ จิ้มช็อกโกแลต แล้วก็ นี่ มันจะได้รสชาติที่แปลกใหม่ อ่ะ กินนะครับ 3 2 1 มันเป็นไง เข้ากันไหม หรือไง
เข้ากัน
นี่ เอา นี่ ไม่พอ นี่ เอาช้อนตักช็อกโกแลต แล้วก็ใส่ข้าว ของจริง นี่ ของจริง นี่ กับข้าวก็ไม่ทำ กิน นี่เป็นไงล่ะมีใครทำได้กว่านี้ไหม มีทุเรียนก็กินกับข้าวได้นะครับ แล้วก็อะไรนะมะม่วงใช่ไหมครับ กินกับข้าวมันไก่อร่อย นะเย็นนี้เราจะถ่ายคลิปให้ดูว่าเรากินข้าว อร่อยแค่ไหน เป็นไงคะ
ลำใคร ลำใคร ลำใคร
กินได้
ได้
ต้องกินน้ำเปล่านะครับนี่
แม่เอาชามมาสิ
ไม่เอา
ไม่ อันนี้ชาใคร
อิ่มยังครับ
อันนี้ชาใคร ชาแม่เหรอ
ไม่อร่อยแล้วเนี่ย กินไก่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนแล้ว ไป
ไหน
ไป
เอารีบกินข้าว
ไม่อร่อย เออ
นั่นไงผัดกะเพราใส่มายองเนส
เออเนาะ ผัดกะเพราหรือว่าข้าวมันข้าวอะไร ผัดกะเพราเหรอ
ผัดกะเพราปะ ผัดกะเพราซอส มายองเนส ทำไมปกติ ไม่เห็นแปลก อันเนี้ยแปลกสุด
มีใครให้แปลกนี้ป่ะ
ช็อกโกแลตกับข้าวมันไก่ ขนม donut อะไรอย่างเงี้ยกินได้
อิ่มแล้ว
อ่ะอิ่มแล้วนะคะบายแค่นี้นะคะ เราต้องลากันไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย